สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง สายฟ้าพายุพาทัวร์ทุ่งนาดื่มด่ำธรรมชาติ โพสท่าสุดปังสมเป็นนายแบบตัวจิ๋ว ล่าสุดแม่ชมก็ได้ลงคลิปลูกแฝดให้แฟนๆได้หายคิดถึงหลังหายหน้าไปนาน เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักพี่สายฟ้าพี่พายุ ตามป้าเจี๊ยบป้ายาไปเดินเที่ยวทุ่งนาสีเขียว ดื่มด่ำบรรยากาศ ธรรมชาติยามเย็นตะวันตกดิน งานนี้เด็กๆดูท่าจะแฮปปี้ลันลากันสุดๆ เพราะเพิ่งได้ออกมาในรอบหลายวัน เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ยังคงระบาดรุนแรง โดยหมามีระบุว่าเนื้อเรื่องไม่มีอะไรฮะ นำเสนอภูมิทัศน์ผ่านตัวละครเอกสองตัว เอาเป็นว่าจะน่ารักขนาดไหน มาชมกันเลยดีกว่าค่ะ